ครับนี่พวกรายการGZTเกมซ่าใหม่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมMinecraft 1.6.4 นะที่ผมสร้างไว้จะเป็นด่านหมดเลยนะ เดี๋ยวไปดูส่วนบ้านกันก่อน แล้วก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูส่วนหอคอยกันเลย อันนี้จะเป็นประตูสู่ด่านนะฮะเป็นประตูสู่ด่าน นะฮะเนี่ยหอคอย เดี๋ยวเราไปด่านกันเลย เปิดประตูสู่ด่านละ ด่านของเราก็จะเป็นนี่เลเวล1ง่ายนะ เลเวล2เป็นอย่างนี้ เลเวล3จะเป็นด่านลาวาอย่างนี้นะฮะ ให้รอดไปตรงลาวา เนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วก็เลเวล4ซิกแซกทางนี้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  ทางนี้แล้วก็ทางนี้นะฮะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนพักนะฮะพักบ้านเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันเลย ผมก็จะทิ้งของไว้ให้นะฮะสำหรับคนที่มาเล่น Minecraft ของผม เลเวล6ก็จะเป็นแบบนี้ ให้กระโดดไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้เลเวลอันนี้ง่ายครับ เลเวล7นะก็จะให้กระโดดไปเรื่อยๆถึงข้างบนปุ๊บแล้วก็มาถึง เลเวล8นะ เดี๋ยวนอนสักครู่หนึ่งให้มันเช้าก่อน เช้าแล้วก็มาถึงเลเวล8ผมก็จะทิ้งของไว้ให้ เนี่ย ทิ้ง ไฟแช็กเอาไว้ให้ทุกอันเลย นะ แล้ว อันเนี้ยก็จะให้แข่งกันว่าใครจะ บึ้ม TNT ได้เร็วที่สุด จะให้เวลา5วินั่นเอง เนี่ยก็จะบึ้มไปเรื่อยๆแล้วก็มาถึงด่านที่ 9นะฮะ อันนี้ขึ้นไปเลย ขึ้นไปแล้วก็ลงมาแล้วก็ซิกแซก แล้วก็มานี้มาถึงด่านที่10อันนี้เป็นเหมือนอนุรักษ์โลกนะฮะก็ ให้ปลูกต้นกระบองเพชร ผมจะทิ้งไว้ทุกอัน เห็นนะฮะ นะ ทิ้งไว้ทุกอันเลย เนี่ยให้ปลูกตรงทรายนะครับ มาถึง เสร็จหมดแล้ว อันนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะฮะ เป็นด่าน อันนี้ก็จะเป็น Winner Sleeping นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเลย
คนนั้นจะเป็นใครฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันเลย อยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคนบนถนนที่มันมีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทน
ไปดูในบ้านกันเลย สี่ห้องนอนนะฮะ สี่ห้องนอนกับอีก เอ้ยแปดห้องนอนกับอีกแปดไฟ
เหงาไม่ค่อยได้
เราไปดูข้างนอกกันเลย ก็จะผ่านด่านนี้มาแล้ว ก็เสร็จแล้วฮะ
อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน
ก็ด่านก็จะมีแค่นี้ เยอะเยอะ มาถึงด่านนี้
อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดี
ด่านนี้ก็จะให้ลงไปข้างล่างละ
เธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว
เบิ บแล้วก็เข้าบ้านไปนอน ต่อเผื่อมืดเผื่อมืด นะ นี่
ที่เราจะใช้กันสองคน
เข้าบ้านก็จะมีของ ให้เก็บเป็นของส่วนตัวทุกคน ครับ อันนี้เป็นของส่วนตัวไม่เกี่ยวกับของผมที่ให้เขา นะฮะ
ยิ้มเขาก็ไม่มองทักเขาก็ไม่คุย
ก็ ถ้าใครอยากจะ
ทำให้ใจฉันหายไปแล้วที
แลนกับผมเนี่ยก็แลนได้นะฮะหรือว่าจะแลนกับคุณปองก็ได้
เหงาจน รอ
เพราะผมกับคุณปองอะแลนกันอยู่นะครับ
ฟ้าจน ใจ หาเวลาใจสักคนที
จะเป็นพีเดอะซ่าก็ได้นะพีเดอะซ่า
อยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคนบนถนนที่มันมีแต่ความเหงา
ไปแล้วก็ได้กาลีนาก็ได้ จะให้ดูวิวกันก่อนเลย
โปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน
เยอะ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  เยอะ
อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว ที่เราจะใช้กันสองคน
เดี๋ยววีคหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาแสดงแบบเนี้ยแข่งกับคุณปองวีคหน้าเท่านั้น
อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดี
ของเต็มที่ ถ้าเต้นไอซันอยู่อะ
มีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน
ว้าวว้าว
อยากเป็นคนมีเจ้า องเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่า
พอแล้วเดี๋ยวมึน
กับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว
ใช้สองคน ขอบคุณครับ